สวัสดีค่ะ พี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะ ตอนนี้อยู่กับบีมออนนะคะ แล้วก็ จากที่หลาย ๆ คนเคยรู้มาแล้วว่า พี่เอมอรจะทำผมเองตลอดจะไม่เคยมีช่างคนไหนกล้ามาทำให้เลย วันนี้เราถึงนะคะ บังคับเด้ เขาชักกะเลี้ยงแล้วเฉพาะเฮ็ดให้ฉันเด็ดตั้งไหนคะ วันนี้เราได้น้องเต๋ากล้าวิจิตรนะคะ มาทำผมให้พี่เอมออน รังสรรค์ทรงผมทรงผมทรงนี้ขอใส่ซื้อว่า เขาเอิ้นว่าอย่างก่อน
ทรงผมตุ๊บแอะ
เออตุ๊บแอกค่ะ เพราะว่าเป็นทรงอาถรรพ์นะคะ เพราะว่าน้องเต๋ากล้าวิจิตรทำไปประกวดอยู่ที่ศาลตายาย แล้วก็ทุบไปเลยค่ะ นี่นะคะ คนไหนที่จะไปทำผมกับช่าง สิ่งที่หนูควรทำคือเนี่ย ส่งกิฟต์ยื่นกิฟต์ยื่นยางยื่นอะไรให้เขาต้องช่วยเขาทำไม่เป็นต้องช่วยเขาต้องถามเขานะคะเมื่อมาซอยอีหยังจะจ้างเขามาพอแห้งแล้วทุละหนูซอยกันจังเลยแล้วไว้ๆฉันน้องงามบักคักเล่นละมือ
โอ้ยอย่ากดดันหลาย
เอาไม่ได้กด <laughs> ไม่เบิ่งดูขันเท้า
สิเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วได้ดู
ขันเท้าวานั่นนั่นแน่ก็ได้ฉันใส่ซุ่มกันนะว่าคนจังบ่ได้ยืนน้ำฉัน ว้าวกินปุ๋ยได้พี่น้องผมโปงแล้วค่ะ
ผมหอมหอมจากเราใส่อันแซมพูยี่ห้อหยัง
บ่ได้สา15 ปีแล้วจ้ะสูตรอันนั้นสูตรทำผมหนาก็ได้มาจากน้องเต๋านะคะ ที่เต๋าบอกว่าเอาตัดจากท้ายทอยผมมาสอยนะ โอ้ยพอคือแจกท้องทำไมเนี่ย ลองนี่ยังอาจจะเป็นพ่อหนาลองได้ก็ได้บรรลุน้องลองเพี้ยนด้าลูกน้องมาสั่นเบิ่งได้เด้อลูกเบิ่งจังหวะเพลงเบิ่งหยังได้เด้อลูกเออทำการบ้านการหยังได้เด้อลูก พ่อหนาน่ะไม่ทำการบ้านอะไรเยอะพ่อคะเริ่มขึ้นทรงแล้วครับพี่น้อง เพราะแต่กดดันกดอย่างได้สร้างกับทำทากดดัน
กดดันแล้วเนาะ
แล้วเบิ่งเฮ็ดว่าสั่นบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
เขาไม่ได้ไปเลยจะเชื่อ
แต่อีบีบีกับไม่เฮ็ดให้ฉันเทียหนึ่งเดียวแต่ก็อยู่วิลพงษ์แล้วก็ไม่ผู้ใดไม่เฮ็ดให้ฉันอีกเลย เขาสร้างฉันซะได้บูสูสเปรย์กาผีหลอกนะคะทุกคน อันนี้ใช่ไหมที่เต๋าเอามาขายอ่ะ ใครอยากได้สเปรย์ก็สามารถสั่งได้นะคะ ติดต่อไปเลยที่เต๋ากล้าวิจิตรแต่แกสอเขาดูเด้อ ให้ทักไปซื้อสเปรย์แล้วไปสอเขามาพี่คะวิกซื้อที่ไหนคะ พี่คะอันนี้อันนี้โอ้ยอย่าไปหามาเด้อเขาเป็นแม่ค้าไหมมึงต้องไปถามสูตรทอดไก่ KFC มันเขาจะบอก ความเป็นความลับของร้านแกรู้อย่ามาหาซ่อไปทั่ว วันนี้เราแต่งหน้าเข้ากับโทนทรงผมนะคะ แต่ว่าตูบเด้ได้400หรอเอาจะว่าลูกๆก็เสียได้เป็นทรงเลยเด้อนี่เด้อ สมกับว่าสร้างมาสู่
คือแง่งคักแต่
กดดันเลย
กดดันดิ
นี่กดดันนี่หยังก็เฮ็ดตามกันเยอะจากของไปนี่ล่ะ ห้างใจใหญ่เฮ็ดบ่ได้งามดอก
อ้าวมีพอดยีดเวียน อาจจะน้ำเก้าอี้ เอา ลงไป
นกน้อยกับอีน้อยเด้เนี่ย นกน้อยกับอีน้อย
อย่าติง
เพื่อนเอาถาดปลาเข่าเส้นเครื่องสำอางมาแต่งหน้ากันนะ พี่ว่าดีไงเนี่ย
แล้วว่า
อันใส่ถาดอันใส่ถาดหาปลาเข่านี่แม่ใส่เครื่องสำอางไปเมนูกับนอนถ่ายทั้งเตียง
หายไปเนาะ พี่เขียนมาถ้าเราไม่ยันนกนอนหลับพอละ ไม่ยันนกนอนหลับแล้วกระจาดเราจะ
เอาอีหลีเลยค่ะแต่งหน้าคนนอนหลับมันแต่งยากเนาะ ซ้ำว่าบ่ enjoy นำเฮาเด้ วันนี้เอมออน request ทรงนี้นะคะ ให้น้องเต๋าทำให้ เอามือเขาประมาณสิจะได้บัดนี้ให้อยากได้ทรง ทรงไปพี่น้อง บอกแล้วทำทาจับทาหยิบมาซื้อแล้วก็เฮ็ดดีเด้ เอาบ่บายโทรศัพท์บอกยามเพิ่นดึก
เดี๋ยวโอ้ จิ้ม
สวดตาแล้ว บอสิอ่านว่าหากเกิดสมมุติว่าเขามีแจ้งอย่างในกลุ่ม พี่มนแคนก่อนนะครับค่อยต่อด้วย ได้พี่น้อง คือหลับไปคือตอนเพิ่นไปนบมือแผ่แว่อยู่หน้าศาลหลับไป <laughs> ต้องมีรูปประกอบวะเนี่ย
แมนเจ้าก็ต้องเห็นนมมือแม่แม่นั่นดิ คือบังวะ
วิกมันทรยศ
เอา ก็ไปทัวร์ได้บันนี้ แล้วก็ ทำ หนวดกุ้งนะคะหาสัญญาณเพราะว่าคลื่นไม่ค่อยมี
เพลงเราก็ดังสุดเพลงเนาะ พี่น้อง <laughs> เจอินบัดยุเตสกีเขียว <laughs> ติดตามเพิ่นอยู่เนาะ พี่น้องขาวันนี้เราต้องขอบคุณทรงผมสวยๆจากน้องเต๋าเกล้าวิจิตรค่ะเพราะว่าส่วนมากบ่ค่อยมีสร้างไผเขามากำกายเลยกับบ่ค่อยมีผู้ใดกล้าเขามาเฮ็ดให้ย่านเขาอย่างจังไดบัวมาโลดผู้ใดจะมาเฮ็ดก็ได้
ไปค่ะ
เขาบ่ได้วันแห้งข้านฮัลโหลมือเขาอยากใส่วิกบ๊อบขึ้นบนเถอะ มีได้เหมือนฝนตกใส่วิกบ๊อบขึ้นเลยใส่ทรงผมคุณย่าขึ้นเลย
โอ้ยสวยดิ